สำหรับการซื้อฟรีเกม เดี๋ยวลองปั่นนอกดูนะฮะท่านผู้ชมนะครับผมจะแตกสักเท่าไหร่นะฮะคนดู ตอนนี้ผมอยู่ที่เบ็ด10 บาทนะก็ถือว่าวัดดวงอยู่นะวัดใจนะครับผมไปให้สุดอยู่ที่ว่าได้กำไรแล้วกันนะครับท่านผู้ชม บึ้มไปครับผมท่านผู้ชม บึ้มไปครับท่านผู้ชม บึ้มไปครับท่านผู้ชม มาดิ มาดิโอ้ย 1,027 บาท เอาอีกครับผม ว้าว สวยจัด combo และ combo มันตึงจัดนะครับผมท่านผู้ชม combo มันตึงจัดนะก็ดู ผ่านไป3 นาทีเท่านั้นกำไรเป็นพันนะฮะบวกรัวๆกันเลยทีเดียวนะครับผมก็ดูนะฮะ บึ้ม
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
ก็โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะก็ดูนะครับผม เอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมนะครับ Ganesha Fortune นั่นเองนะครับผมก็ มาดูนะครับผมทุน100นะครับผมมาดูจะแตกสักเท่าไหร่เชียวนะครับผมกันดู นะครับผม วัดดวงวัดใจไปเลยนะครับผมซื้อไปเลยฟรีเกมนะฮะก็ดูมา วัดเลือดวัดหนองกันไปเลย นะฮะ ไม่รู้ฟรีเกมผมจะกำหรือเปล่านะ มาทั้งหมด8ฟรีนะครับผมเปิดแรก ได้ดิแบบเนี้ยมาสวยดีก็ดูโห สวยเลยครับผม15 บาท เจยังมานะครับผมมาดู บึมบัมซัมเบ้กันไปนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ30 บาทนะครับผมมาดูนะฮะไหลโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายนะครับผมมาดูนะฮะ มาอีกแล้วครับผมมาดู มาอีกแล้วนะครับผมมาดู โอเคนะครับผมมาดู ไหลมาโคตรสวยนะฮะคนดูโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายนะครับผมท่านผู้ชมสำหรับฟรีเกมว้าวผมซื้อไปแค่75 บาทนะ แต่ว่าเพิ่งได้แค่190 กว่าบาทเอง ยังชอบเลยนะคนดู ขอแบบเต็มระบบหน่อยดิเพื่อน ฟุกแตกพันหน่อยดิ เฮ้ยคูณ18 130กว่าบาท เหลือ100กว่าบาทนะ เฮ้ยไม่ใช่เหลือ1ฟรี <laughs> เออก็โอเคนะครับผมสำหรับฟรีเกมนะฮะซื้อไปทั้งหมด75บาทนะได้มา310บาทก็ถือว่าได้อยู่คนดูนะฮะไม่น่าเกลียดนะครับผมสำหรับเกม Ganesha Fortune นะฮะสำหรับการซื้อฟรีเกม เดี๋ยวลองปั่นนอกดูนะฮะท่านผู้ชมนะครับผมจะแตกสักเท่าไหร่นะฮะคนดู ตอนนี้ผมอยู่ที่เบ็ด10 บาทนะก็ถือว่าวัดดวงอยู่นะวัดใจนะครับผมไปให้สุดอยู่ที่ว่าได้กำไรแล้วกันนะครับเพราะท่านผู้ชม บึ้มไปครับผมท่านผู้ชม บึ้มไปครับท่านผู้ชม บึ้มไปครับท่านผู้ชม มาดิ มาดิเฮ้ย1,027 บาท เอาอีกครับผม ว้าว สวยจัด combo และ combo มันตึงจัดนะครับผมท่านผู้ชม combo มันตึงจัดนะก็ดู ผ่านไป3 นาทีเท่านั้นกำไรเป็นพันนะฮะบวกรัวๆกันเลยทีเดียวนะครับผมคนดูนะฮะ บึ้มสวย บึ้มสวย bet 30นะครับผมกด bet 30ยาวๆอ่ะคนดู คิดว่าไงวะ2,523 บาทนะครับผมดูกันนะฮะ2,200มาอีกแล้วครับผม 6,000 ไปแล้วนะ ผมกด bet 30ยาวๆเป็น40นะตอนนี้ แต่ผมไม่แนะนำมันทำตามนะท่านผู้ชมเลยครับผม แต่มันก็มีแบบว่า ถ้ามันแตกมันก็ดีแหละมันมี ด้านดีแล้วก็ด้านเสียนะครับคนดูนะข้อดีแล้วข้อเสีย นั่นแหละถ้าไม่ได้ก็คือนั่นแหละเสียเลยถ้าได้ก็อีกแบบนะก็ดูมันมองได้แบบหลายมุม นี่ 2,400 เน้นๆ เลิกเลยครับผมมาดู 8,000 แล้วนะ ก็โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะ Ganesha Fortune ก็ทำกำไรได้ 8,000 กว่าบาทนะครับผมดูเกือบ 10,000 เลยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะฮะท่านผู้ชมสวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.